แล้วครับจบลงแบบแป๊บเดียวเองเอ้าชื่อเสียงเรียงนามอะไรเอ้า
ครับผมเพชรเรณูเกียรติธงยศครับ
เกียรติธงยศโอ้โหคนข้างๆไม่ต้องห่วงเลยนะนี่คือพี่เอกนะครับผมอดีตประธาน สวัสดิการแฟนเพื่อแฟนมวย วันนี้ชนะน็อกยกไหน
ยก
ยกสาม ยังไงชนะไง
ชนะเข่าครับ
เข่าเหรอเคยน็อกมากี่ครั้ง
สิบสามครับ
สิบสามเอ้ยสิบสามไฟต์นะพี่เอก
ครับเขาต่อยมาสิบสี่ไฟต์
โอ้ อะเอาใหม่ดิเอาแล้วชนะน็อกกี่กี่ครั้ง
สิบสามไฟ
ต่อยมากี่ครั้ง
สิบสี่ครับ
เหรอ แล้วอีกครั้งหนึ่งชนะคะแนน ทำไมไม่น็อกอ่ะ <laughs> จะได้
ต่อยกับญี่ปุ่นนะ
เลยฮะ
จะโดนน็อกแล้วที่ต่อยกับญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ต่อยเยอะญี่ปุ่นโอ้โหเป็นมวยยังไงนี่
ก็
หมัดหรือเข่าหรือเตะหรืออะไร
มีดูมั่ว
เขาเขามั่วเลยโอ้ยมั่วยังไงเนี่ยสิบสามครั้งน็อกหมดเลยอายุเท่าไหร่ละ
มั่วครับมวยมั่ว อายุสิบห้า
จังหวัดไหน
นครพนม
เอาทำไมมาชกมวยเอา
เราดื้อมาต่อยครับ
ฮะ
เราดื้อมาต่อยครับ
ดื้อเอาดื้อยังไงเอาบอกหน่อย
เห็นเขาต่อยแล้วเท่ดีครับ
เหลือ <laughs> เห็นก็ต่อยเท่ก็ก็เลยมาชกมวยพ่อแม่ไม่ว่า
ครับ เขาครับว่าห้ามครับ
ห้ามแต่ว่าเราเราดื้อ
ครับ
ตอนนี้ว่าไหมเนี่ยน้องมาสิบสามครั้งว่าไหมพ่อแม่ว่าไหม
พวก ไม่
ไม่ว่านะเอาละครับตั้งเป้าไง
ก็
เป็นแชมป์ไหม
ครับ
แชมป์อะไร
ร้อยสอง
อ่ะพี่กันที่ชกดีที่สุดพี่กันไหน
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบ
ร้อยสิบนะโอ้ยชนะมาสิบสามครั้งดื้อมาชก บอกแฟนมวยหน่อยเอา เอาบอกเลยบอกเลยบอกติดตามเลยเนี่ยเอา เร็ว
ผม
เออ
สแตมเด็กเรนูนะครับ
เออสแตม
ครับ
ชื่ออะไร
สแตมครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่อสแตมชื่อชกมวย
เพชรเรนู
อ๋อเพชรเรณูติดตามเลยนะครับผมอ่ะพี่เอกครับ
ครับผม
ดูแววน้องเป็นยังไงบ้างนี่
อ๋ออนาคตถ้าเขาไม่ดื้อนะ
ครับ
ยอดมวย
เขาเดี๋ยวเขาเขาดื้อมาชกนะ
ดื้อถ้าเกิดเขาเกเรถ้าเกิดเขาเกเรก็ไปไปไม่ได้
<laughs> แต่แต่หลังจากนี้ ไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่เกเร
ถ้าไม่เกเรนี่ยอดมวยแน่นอนเพราะ
โอ้โหยอดมวยแน่นอน
หนึ่งในนักมวยเลยคืออะไรรู้ป่ะครับ
ครับผม
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจนี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ดูดูน้องหัวใจเป็นไง
หัวใจล้านเปอร์เซ็นต์
อ้าวหัวใจล้านเปอร์เซ็นต์
ไปได้
ไปได้นะครับผม
แต่ว่าจะต่อยน้อยต่อยอะไรเนี่ยถ้าเกิดเรามีหัวใจในการต่อยมวยนะยังไงกัน
ครับ เอาละครับผมสู้นะโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับนี่นี่
ใจสู้ ได้ขอบคุณ